พรุ่งนี้วันพระแรมแปดค่ำเดือนแปด ก็อย่าลืมนะจ๊ะเราเป็นชาวพุทธ ต้องเข้าวัดกันในวันพรุ่งนี้ ให้เตรียมไทยธรรมอย่างดีทีเดียว อาหารหวานข้าวอร่อยอร่อย ไปถวายท่าน ไม่ใช่ว่าท่านติดรสอาหารนะเดี๋ยวบอกซะก่อนแต่ท่านจะได้มีอารมณ์เคี้ยว อารมณ์กลืน อืม พอกลืนไปจะได้มีกำลังจะได้เอาเรี่ยวแรงนี้ไปบำเพ็ญสมณธรรม ศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะได้นำมาถ่ายทอด ให้พวกเราฟังมันเตรียมอะไรอะไรอะไรเราถวายทานประณีตเราก็จะได้ของประณีต นี่นะจ๊ะ นี่เป็นความจริงแท้เลยเราเป็นชาวพุทธก็ต้องเข้าวัด ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมและก็บำเพ็ญบุญ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะเราต้องศึกษา เรื่องพุทธประวัติและคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเคารพด้วย ด้วยความตั้งใจ ขวนขวาย อยากจะรู้ว่าพระเจ้า ท่านสอนอะไรบ้าง จะได้นำคำสอนนั้นมา ปฏิบัติได้ถูกต้อง ที่จะทำให้เราปิดอบายไปสวรรค์แล้วก็มีความสุขในปัจจุบันกระทั่งดับทุกข์ได้ หรือพ้นทุกข์ได้นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่เราชาวพุทธจะต้อง มีจิตสำนึกตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้ให้ไปเข้าวัดข้างบ้านเราแหละ ที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราสร้างเอาไว้ ให้เราเพื่อเรานั่นแหละ นอกจากเพื่อท่านแล้ว พอท่านไม่อยู่ก็เพื่อเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ไปช่วยกันทำนุบำรุงพุทธศาสนา แล้วก็หวงแหนพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้ดีทีเดียวนะจ๊ะ